ละครสั้น FC เรื่องต้นอ้อภาค 2 ตอนที่ 13 มาแล้วค่ะ ตามไปดูกันเลยนะคะ ต้นอ้อ เธอได้มาบอกคุณครูคิตตี้ว่าเธอจะแต่งงานแล้ว คุณครูคิตตี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรต้นอ้อ เธอเคารพการตัดสินใจของต้นอ้อ แต่ก็แอบเป็นห่วงเธอไม่ได้ ถ้าต้นอ้อตัดสินใจดีแล้ว ครูก็ไม่ว่าอะไร แต่อยากจะบอกต้นอ้อไว้อย่างหนึ่ง การแต่งงานไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะต้นอ้อ ขอบคุณนะคะคุณครูที่เชื่อใจหนู หนูรู้ว่าครูเป็นห่วงหนู หนูตัดสินใจดีแล้วค่ะ และหนูจะไม่ทำมันเล่นๆแน่นอน และวันนี้ทางฝ่ายริวก็ได้ให้พ่อมาสู่ขอต้นอ้ออย่างเป็นทางการ อะไรกันครับเนี่ยพ่อ พ่อบอกว่าจะแต่งงาน พ่อออกจากโรงพยาบาลเลยนะครับเนี่ย ป่วยการเมืองหรือเปล่าครับพ่อ แหม
คนเราป่วยต้องแกล้งด้วยหรือไง ฉันป่วยจริงๆ แกก็เห็นนี่นา แต่เรื่องนี้สำคัญ ฉันจะต้องมาพูดด้วยตัวเอง นี่มันลูกสะใภ้ของฉันนะ เข้าใจไหม ขอบใจมากนะลูก ที่ลูกเป็นลูกที่แสนดีของพ่อ สวัสดีครับ ผมมาขอลูกสาวบ้านนี้ครับ
ทั้งสองครอบครัวได้ตกลงเจรจาเรื่องการแต่งงานผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดี งานแต่งงานจะจัดขึ้นในอีก1 สัปดาห์ข้างหน้า
ต้นอ้อ หนูมีอะไรที่อยากได้ บอกพ่อได้เลยนะ พ่อจะจัดให้ทุกอย่าง เข้าใจไหม เรื่องจัดงาน เรื่องชุด พ่อจัดเตรียมไว้ให้แล้ว ไม่ต้องห่วงนะลูกนะ มา พ่อจะกลับแล้ว
ขอบคุณมากเลยนะคะ ผอ.
เรียกพ่อได้แล้ว เราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว เข้าใจไหม นี่ริว เดี๋ยวไปส่งพ่อ เสร็จแล้วก็พาต้นอ้อไปเที่ยวล่ะ เข้าใจไหม
ต้นอ้อและริว ทั้งสองคนทำความรู้จักคุ้นเคยกันมากขึ้น ทั้งคู่พากันไปในสถานที่ต่างๆ เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดซึ่งกันและกัน ตอนนี้ต้นอ้อของเราตกหลุมรักริวอย่างจริงจัง ตั้งแต่เกิดมา เธอยังไม่เคยรักใครจริงจัง เท่านี้มาก่อน ริวปฏิบัติตัวกับต้นอ้อดีมากๆ ถึงตอนนี้เขายังจะไม่ได้รักต้นอ้อแบบ 100% แต่เขาก็รู้สึกดีมากๆ และแล้วความสนิทสนม ทำให้ความรักของทั้งคู่ เริ่มเบ่งบานและจริงจังมากขึ้น มันอาจจะเร็วไปนะคะ ถ้าฉันจะบอกคุณว่า ฉันรักคุณนะคะ คุณริว ไม่สิ คุณอย่าเพิ่งบอกรักผม ขอให้ผมพูดคำนี้กับคุณ ก่อนนะ และก็ใกล้ถึงวันแต่งงานเข้ามาเต็มที ต้นอ้อ เธอจัดเตรียมของทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้เธอก็ได้ย้ายของบางส่วนออกจากบ้านของคุณครูคิตตี้ไปแล้ว ยังเหลืออะไรอีกนะ ไม่เป็นไร วันหลังค่อยมาเอาก็ได้ นี่ นาย ตามฉันมาทำไมเนี่ย ตั้งแต่ตรงนั้นแล้วนะ โรคจิตหรือเปล่าฮะ อะไรของเธอเนี่ย ถนนนี้มันเป็นของเธอหรือไงฮะ นี่ยายตัวดี กลับมานี่ก่อนนะ ว่าฉันโรคจิตเหรอ ช่วยด้วยค่ะอีโรคจิต นี่ยังจะตามมาบ้านอีกเหรอ ครูคะ มีโรคจิตมาที่บ้านค่ะ ครูมีแขกเหรอคะ ขอโทษนะคะที่เสียงดัง จำไม่ได้เหรอคิตตี้ นี่ก้าวกับเกตไง กลับมาพอดีเลย อะไรนะคะ นี่ พี่ก้าวกับพี่เกตมาเหรอคะเนี่ย หน้าไม่ค่อยเหมือนในรูปเท่าไหร่เลยนะคะ เธอก็เหมือนกัน หน้าไม่เห็นจะเหมือนในรูปเลย ในรูปออกจะสวย ตัวจริงเธอนี่ น้อยๆหน่อยแต่ก้าว ถึงยังไง น้องเขาจะแต่งงานแล้วนะ พรุ่งนี้ อะไรกันเนี่ย ยังเด็กอยู่แท้ๆ จะรีบแต่งงานไปไหนกัน และแล้วก็ถึงวันแต่งงานของต้นอ้อกับริว ต้นอ้อจ๊ะ ครูขอให้ต้นอ้อมีความสุขมากๆนะ ดูแลตัวเอง เป็นภรรยาที่ดีนะ ต้นอ้อ มีอะไร ก็มาปรึกษาครูได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าต้นอ้อจะแต่งงานแล้ว อายุไม่เท่าไหร่เอง ทำไมรีบแต่งจัง นี่ พูดจาอะไรหน่อยสิ ปล่อยให้พี่พูดคนเดียวทำไมเนี่ย และแล้วก็ถึงการส่งตัวเข้าหอของคู่บ่าวสาว คนอื่น กลับไปแล้วเหรอคะเนี่ย ใช่ กลับกันไปหมดแล้ว มีอะไรหรือเปล่า เธอ กลัวฉันเหรอ เปล่าค่ะ อุ๊บ อะไรกันเนี่ย ขโมยจูบเหรอ เขาไม่ได้เรียกขโมย เธอเป็นภรรยาของฉันแล้ว ต่อไปนี้ ฉันจะจูบเธอ ตรงไหนก็ได้ เข้าใจไหม ต่อจากวันนี้ไป ฉันสัญญากับเธอ ว่าฉันจะรัก และซื่อสัตย์กับเธอคนเดียว เข้าใจไหม ต้นอ้อ เธอก็เหมือนกัน จะต้องรัก และซื่อสัตย์กับฉัน เพียงคนเดียวเท่านั้น เข้าใจไหม ค่ะ และแล้ว คืนวันส่งตัวก็ผ่านไปได้ด้วยดี เป็นยังไงบ้าง นอนหลับหรือเปล่า ว่าแต่ทำไมเธอหน้าแดงจัง ไม่สบายหรือเปล่าเนี่ยฮะ เปล่านี่คะไม่ได้เป็นอะไรค่ะ ไม่เห็นต้องรีบไปเรียนเลย เธออยู่สัก2-3 วันก็ได้นี่นา ไม่เป็นไรค่ะ ช่วงนี้ใกล้สอบ ฉันอยากทำให้เต็มที่นะคะ แล้วคุณล่ะคะ ไม่พักผ่อนเหรอ ฉันก็มีงานที่ต้องทำเหมือนกัน จริงสิ จะไปฮันนีมูนที่ไหน เลือกสถานที่ได้เลยนะ เสร็จแล้วก็บอกผม เข้าใจไหม เข้าใจแล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้น รีบกินนะคะ จะได้รีบไปโรงเรียน เดี๋ยวฉันจะส่งเธอที่โรงเรียนนะ แล้ววันนี้เลิกกี่โมง ฉันจะไปรับ ไม่ต้องลำบากขนาดนั้นก็ได้มั้งคะ เดี๋ยวฉันกลับเองค่ะ ไม่ได้สิ ฉันจะต้องไปรับ เข้าใจไหม หรือว่าเธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ไม่มีค่ะ ไม่มี จริงสิ ผมจะไปทำงานแล้ว ขอกำลังใจหน่อย แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอคะเนี่ย ขี้โกงชะมัด ไม่อายคนอื่นเขาหรอคะ ไม่เห็นต้องอายเลยปะนี่ อย่าลืมนะ ว่าเธอมีสามีแล้ว ห้ามไปหว่านเสน่ห์ให้ใคร เข้าใจไหม อย่าให้ฉันรู้นะ คุณก็เหมือนกันแหละค่ะ อย่าไปหว่านเสน่ห์ให้พนักงานนะคะ